สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์ดรสุทธิชาญ นิลฤทธิ์นะครับ จะมา นำเสนอเรื่องของ บทเรียนนะครับ ชีววิทยานะครับ เรื่องเซลล์และโครงสร้างของเซลล์ นะครับ ทฤษฎีเซลล์นะครับ เซลล์เป็นหน่วยโครงสร้างที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตนะครับ เซลล์รวมกันเป็นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อรวมกันเป็นอวัยวะนะครับ สิ่งมีชีวิตบางชนิดมีเพียงเซลล์เดียวนะครับ บางชนิดก็มีหลายเซลล์นะครับ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตมีรูปร่างขนาดและโครงสร้างที่แตกต่างกัน นะครับ ตัวอย่างเซลล์ของสาหร่ายหางกระรอก เซลล์อสุจิ เซลล์เยื่อบุข้างแก้ม เซลล์อะมีบา เซลล์พาราเมเซียม เซลล์แบคทีเรียนะครับ เซลล์เยื่อหอมนะครับ เซลล์ของสิ่งมีชีวิตก็มีความแตกต่างกัน นะครับ ในแต่ละชนิดของสิ่งมีชีวิตนะครับ วิวัฒนาการของเซลล์ก็แตกต่างกันด้วยนะครับ ว่าเซลล์แต่ละเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนั้นวิวัฒนาการ แตกต่างกันเป็นอย่างไรนะครับ เซลล์และทฤษฎีเซลล์นะครับ ต้องกล่าวถึงนักวิทยาศาสตร์นะครับในอดีตนะครับก่อนนะครับโรเบิร์ตฮุกนะครับนักพฤกษศาสตร์ชาวอังกฤษได้ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ชนิดเลนส์ประกอบนะครับหรือ Compound Microscope นำมาศึกษาไม้คอร์กพบว่าประกอบไปด้วยช่องว่างเล็กๆจำนวนมากเรียงต่อกัน จึงเรียกช่องนี้ว่าเซลล์นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า C E L L นะครับพบครั้งแรกเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะครับยังคงรูปได้เนื่องจากมีผนังเซลล์หรือ cell wall นั่นเอง นั่นคือเซลล์ของไม้คอร์กนะครับ ต่อมานะครับมาทิอัส ยาคอบ ชไลเดนนักพฤกษศาสตร์ชาวเยอรมันค้นพบว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์ เทโอดอร์ ชวาน นักสัตววิทยาเยอรมันค้นพบว่าสัตว์ทั้งหลายมีเซลล์เป็นองค์ประกอบ ทั้งสองคนจึงก่อตั้งทฤษฎีเซลล์นะครับหรือ cell theory ขึ้นมานะครับนะครับมีให้ทฤษฎีว่าสิ่งมีชีวิตประกอบด้วยเซลล์และเซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต นะครับดังนั้นทฤษฎีเซลล์หรือ cell theory นะครับก็คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดประกอบด้วยเซลล์และผลิตภัณฑ์ของเซลล์ เซลล์จึงเป็นหน่วยย่อยของสิ่งมีชีวิตทั้งในแง่โครงสร้างและการทำงานของร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์มีกำเนิดมาจากเซลล์ที่มีอยู่ก่อนหน้า นะครับดังนั้นความหมายของเซลล์ก็คือหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตนะครับก็จะมีข้อยกเว้นสำหรับสิ่งมีชีวิตพวกไวรัสและก็ไวรอยด์ด้วย นะครับโดยที่สิ่งมีชีวิตนั้นสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่เป็นอนุภาคหรือไวริออนนะครับได้แก่พวกไวรัสและไวรอยด์สองสิ่งมีชีวิตที่เป็นเซลล์ได้แก่สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับยกเว้นไวรัสแล้วก็ไวรอยด์นั่นเอง นะครับจากรูปก็จะเห็นขนาดของเซลล์นะครับนะครับเซลล์มีขนาด ประมาณนะครับ อ่านะครับ หนึ่งร้อย ไมโครเมตรนะครับเป็นขนาดของเซลล์นะครับเซลล์ ไข่ไก่ของกบเซลล์ไก่นะครับแล้วก็เซลล์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับเซลล์ก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้น นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนั่นเอง นะครับและเซลล์ก็จะมีโครงสร้างพื้นฐานของมันนะครับซึ่งแบ่งแยกเป็นเซลล์สัตว์เซลล์พืชแล้วก็เซลล์ของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งคุณสมบัติของเซลล์ในแต่ละชนิดก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับแล้วแต่ละเซลล์มีโครงสร้างพื้นฐานเหมือนกันหรือไม่นะครับทุกเซลล์จะมีโครงสร้างพื้นฐานสามอย่างเหมือนกันคือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์นิวเคลียสและไซโตพลาซึมนะครับภายในไซโตพลาซึมยังมีโครงสร้างพื้นฐานขนาดเล็กที่ทำให้เซลล์สามารถดำรงชีวิตหรือทำหน้าที่ของมันต่อได้เรียกโครงสร้างนั้นว่าออร์แกเนล นะครับตัวอย่างออร์แกเนลที่สำคัญได้แก่คลอโรพลาสต์ไมโตคอนเดรียแวคิโอลไรโบโซมเป็นต้น นะครับเมื่อแบ่งองค์ประกอบต่างๆมาเราก็สามารถเป็น แบ่งเป็นองค์ประกอบได้ ดังส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์นะครับเราจะเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์หรือ cell membrane นะครับแล้วก็จะมีชั้นของสารเคลือบเซลล์หรือ cell coat นั่นเอง นะครับเยื่อหุ้มเซลล์นะครับเป็นไปดังรูปนะครับก็จะอยู่ภายนอกของเซลล์นะครับเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะทำหน้าที่นะครับให้สารต่างๆที่อยู่รอบๆเซลล์เนี่ย เยื่อ ผ่านนะครับเป็นเยื่อเลือกผ่านของสารต่างๆได้ ครับก็ประกอบไปด้วยโปรตีนที่อยู่ขอบไขมันโปรตีนที่แทรกอยู่ในชั้นไขมันนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวของเยื่อหุ้มเซลล์ นะครับซึ่งเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยก็มีหน้าที่คือแสดงขอบเขตของเซลล์ห่อหุ้มส่วนที่อยู่ภายในเซลล์ให้คงรูปนะครับทำให้เกิดการยึดติดของเซลล์และมีการจดจำลักษณะของเซลล์กันนะครับเมื่อเราเป็นแผลนะครับก็สามารถสร้างเซลล์ใกล้เคียงนะครับมาสมานแผลได้เป็นต้นนะครับสามารถรับส่งสัญญาณฮอร์โมนหรือสารควบคุมการเจริญเติบโตได้เป็นตัวขนส่งสารหรือ transporter นะครับทำหน้าที่พานะครับ สารต่างๆเข้าสู่ในเซลล์ได้นะครับเยื่อหุ้มเซลล์บางชนิดยื่นออกเป็นท่อคล้ายนิ้วเรียกว่าไมโครวิลไลนะครับเช่นเซลล์เยื่อบุ ของลำไส้เล็กเป็นต้น นะครับ ส่วนในพืชนะครับก็จะมีผนังเซลล์เราเรียกว่า cell wall นะครับห่อหุ้มเยื่อหุ้มเซลล์นะครับก็จะพบได้ในพืชชั้นสูงนะครับแบคทีเรีย fungi และสาหร่ายบางชนิด สารเคลือบเซลล์นะครับที่ผนังเซลล์นะครับของ cell wall เนี่ยก็จะมี นะครับทำหน้าที่เป็นโครงสร้างความเหนียวความแข็งแรงทำให้เซลล์คงรูปร่างนะครับเป็นสารที่ไม่ละลายน้ำช่วยลดการสูญเสียน้ำให้กับเซลล์นะครับ แล้วก็ทำให้เซลล์ชนิดเดียวกันเนี่ยจดจำกันได้ครับตัวอย่างของเซลล์ของสาหร่ายบางชนิดนะครับเช่นในอะตอมก็จะมีสารเคลือบเซลล์เป็นซิลิก้าทำให้เซลล์มีรูปร่างคงที่ได้แล้วก็เป็นเงาวาวนะครับพวกเห็ดราก็จะมีสารเคลือบเซลล์เป็นพวกไคตินกระดองปูนะครับเปลือกนอกของกุ้งและของแมลงก็จะมีสารเคลือบเซลล์เป็นพวก ไคตินด้วยเหมือนกัน ในส่วนถัดมาจากเยื่อหุ้มเซลล์นะครับก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าโปรโตพลาซึมนะครับก็จะประกอบด้วยนิวเคลียสที่อยู่ภายในแล้วก็ไซโตพลาซึม นะครับนิวเคลียสเนี่ยก็จะเป็นศูนย์กลางควบคุมกิจกรรมในการทำงานต่างๆของเซลล์นะครับภายในประกอบไปด้วยสารต่างๆได้แก่ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ โปรตีน เอนไซม์และแร่ธาตุ นะครับนิวเคลียสปกตินะครับเซลล์ปกติหนึ่งจะมีหนึ่งนิวเคลียสบางเซลล์มีสองนิวเคลียสเช่นเซลล์ตับเซลล์กระดูกอ่อนและพารามิเซียมนะครับเซลล์ที่มีนิวเคลียสจำนวนมากเช่นเซลล์กล้ามเนื้อลายเซลล์กล้ามเนื้อชนิดเมื่อ โตไปแล้วนะครับเจริญวัยเต็มที่แล้วก็ไม่มีนิวเคลียสเช่นเซลล์เม็ดเลือดแดงของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นต้นนะครับรูปร่างของนิวเคลียสนั้นสามารถ เปลี่ยนแปลงได้ตามรูปร่างของเซลล์เพื่อให้เหมาะสมกับกิจกรรมของเซลล์นั้นนะครับหน้าที่ของนิวเคลียสนะครับก็จะเป็นศูนย์กลางควบคุมกิจกรรมการทำงานต่างๆของเซลล์ควบคุมการเข้าออกของสารระหว่างไซโตพลาซึม กับนิวคลีโอพลาซึมนะครับมีความสำคัญต่อกระบวนการแบ่งเซลล์และการสืบพันธุ์ของเซลล์นะครับควบคุมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตและควบคุมลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ไปยังลูกหลานได้ นะครับ โครงสร้างของนิวเคลียสนะครับก็จะประกอบไปด้วยเยื่อหุ้มชั้นนอกนะครับแล้วก็เยื่อหุ้มชั้นใน นะครับชั้นนอกเนี่ยก็จะสัมผัสไซโตพลาซึมและเชื่อมกับเอนโดพลาสมิกเรติคูลัมและมีไรโบโซมเกาะที่เยื่อหุ้มนะครับส่วนชั้นนอกเนี่ยก็จะติดกับของเหลวภายในนิวเคลียส นะครับนี่เป็นรูปร่างของตัวนิวเคลียสนะครับในเซลล์สัตว์ อีกหน้าที่สำคัญของนิวเคลียสนะครับก็คือเป็นที่ที่เก็บอาศัยของ นะครับยีนโครโมโซมแล้วก็ ดี เอ็น เอ นั่นเองนะครับทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นสามารถถ่ายทอดพันธุกรรมจากรุ่นตัวเองไปสู่รุ่นหลานได้ นะครับ ตัวอย่างการทดลองนะครับเราสามารถนำนิวเคลียสออกจากสัตว์ทดลองที่เลี้ยงไว้ได้นะครับเซลล์ก็จะมีการเคลื่อนไหวและแลกเปลี่ยนสารปกตินะครับแต่ไม่สามารถแบ่งเซลล์ได้แล้วก็ตายไปได้นะครับ ครับแต่อีกการทดลองหนึ่งนะครับเมื่อนำนิวเคลียสของอะมีบาอีกเซลล์หนึ่งใส่ให้อะมีบาอีกเซลล์หนึ่งนะครับ นะครับก็อะมีบาสามารถมีชีวิตอยู่ได้แล้วก็แบ่งเซลล์สืบพันธุ์ได้นั่นเอง นี่เป็นตัวอย่างนะครับสิ่งมีชีวิตนะครับที่สามารถมีการ ปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายนิวเคลียสได้นะครับ ถัดจากนิวเคลียสนะครับในส่วนที่ อยู่รอบๆนิวเคลียสนะครับแล้วก็อยู่ในชั้นของผนังเซลล์นะครับก็คือตัวไซโตพลาซึมนะครับก็จะประกอบด้วย inclusion แล้วก็ ออร์แกเนลต่างๆนะครับ inclusion ก็คือของเหลวที่อยู่ล้อมรอบ นิวเคลียสนะครับออร์แกเนลก็คือรงควัตถุต่างๆที่ทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับตัว inclusion เนี่ยก็จะประกอบด้วยสารอนินทรีย์เช่นน้ำกรดเบสเกลือก๊าซผลึกต่างๆนะครับส่วนสารอินทรีย์ก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเม็ดแป้งน้ำตาลโปรตีนลิปิดหยดไขมันและกรดนิวคลีอิก ครับแล้วก็ออร์แกเนลต่างๆที่อยู่ในนิวเคลียส แล้วก็ไซโตพลาซึมนั้นนะครับ ก็จะเป็นออร์แกเนลที่สามารถแบ่งได้เป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้ม นะครับ ได้แก่พวก endoplasmic reticulum Golgi body lysosome vacuole plastid ไมโตคอนเดรียนะครับ อีกออร์แกเนลอื่นๆ ก็คือเป็นชนิดที่ไม่มีเยื่อหุ้ม นะครับ ก็คือ non membrane bound นะครับ ได้แก่พวกไรโบโซม แล้วก็เซนทริโอล นะครับ ลักษณะของออร์แกเนลต่างๆ ก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน นะครับ เช่น อาร์ อี อาร์ นะครับทำหน้าที่ในการรวบรวมไรโบโซมในการสังเคราะห์โปรตีน นะครับ เป็นต้นนะครับอยู่ในเซลล์ตับอ่อนนะครับ ลำเลียงสารต่างๆนะครับ ไปตามส่วนต่างๆของเซลล์นะครับ สังเคราะห์ไตรกลีเซอรอลเป็นต้น นะครับ Golgi body นะครับ มักพบกับใกล้ ใกล้กับ อี อาร์ หรือเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ เป็นแหล่งรวบรวมและบรรจุขน ขนส่งสารไปนอกเซลล์นะครับ พบในเซลล์ที่มีการขับสารต่างๆออก เช่นเซลล์ตับอ่อนเป็นต้น นะครับ นะครับ Golgi body เก็บสะสมอาหารที่เซลล์ผลิตขึ้นก่อนลำเลียงส่งออก ไลโซโซมนะครับ พบในเซลล์สัตว์ชนิดต่างๆ พบมากใน phagocytic cell นะครับ เซลล์ตับเซลล์ม้ามไขกระดูกปอด เซลล์ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเซลล์ที่มีการทำลายตัวเองนะครับ เช่นเซลล์ส่วนหางของลูกอ๊อดนะครับ หรือหางของจิ้งจกเป็นต้น นะครับ ก็ทำหน้าที่ย่อยสลายสารอาหารและสารต่างๆที่นำเข้าสู่เซลล์นะครับทำลายเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายนะครับแวคคิโอรูปร่างลักษณะเป็น นะครับ นะครับถุงใส่น้ำนะครับ เป็นแหล่งสะสมอาหารของเสียและสารต่างๆ และควบคุมน้ำภายในเซลล์ นะครับชนิดของแวคคิโอนะครับ sap vacuole พบในเซลล์พืช นะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่ food vacuole นะครับ พบในสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว contractile vacuole พบในโปรทิสบางชนิด ครับ ลงข้อตัวต่อไปครับพลาสติดนะครับ ก็ เป็นออร์แกเนลที่พบในเซลล์พืชและก็สาหร่ายนะครับ แล้วก็สังเคราะห์แสงแล้วก็เป็นแหล่งเก็บสะสมอาหาร นะครับ นะครับ มี สามประเภทนะครับหนึ่ง leucoplastic ครับสอง chromoplastid นะครับ แล้วก็สาม chloroplastid นะครับเกิดปฏิกิริยาการสังเคราะห์แสงนะครับ นะครับทำให้พืชสามารถเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็น้ำนะครับ กลายไปเป็นแป้ง แล้วก็ปลดปล่อยออกซิเจนออกมาเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ได้นะครับทำให้พืชสามารถสังเคราะห์แสงได้ออกซิเจนมาให้สิ่งมีชีวิตได้ใช้ดำรงชีวิต นะครับลองเข้าดูอีกตัวนะครับไมโตคอนเดรียนะครับ ก็เป็นแหล่งผลิตพลังงานที่สำคัญของเซลล์ พบมากในเซลล์ที่มีกิจกรรมสูงนะครับ เช่นเซลล์ไต เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ เซลล์อสุจินะครับ มีเยื่อหุ้มสองชั้น นะครับ เยื่อหุ้มชั้นในจะยืดพับเข้าเรียกว่า cristae นะครับ ในนั้นมีของเหลวเรียกว่า matrix นะครับ ไรโบโซมนะครับ โครงสร้างเป็นก้อนขนาดเล็ก นะครับ มีขนาดแตกต่างกันหลายๆขนาดนะครับ นะครับหน้าที่ของไรโบโซมนะครับก็จะเป็นแหล่งที่ทำการสร้างหรือสังเคราะห์โปรตีนนั่นเอง ต่อไปเป็นตัว ลงวัตถุนะครับเซนทริโอลนะครับ ทำหน้าที่ควบคุมการสร้างและการทำงานของไมโครทูบูล นะครับ ทำหน้าที่ นะครับควบคุมการเคลื่อนไหวของซีเลียและแฟลเจลลัมนะครับในการแบ่งเซลล์ นะครับ นะครับเป็นไซโตสเกเลตันโครงร่างทำให้เซลล์คงรูปนะครับการลำเลียงสาร ผ่านเซลล์นะครับเป็นซีเลียแฟลเจลลาเคลื่อนที่ ให้กับแบคทีเรียแล้วก็โปรโตซัวนะครับการเคลื่อนที่ของออร์แกเนลและ inclusion ภายในเซลล์ครับก็เกี่ยวกับไมโครทูบูล ครับซึ่งตัวเซลล์เนี่ยเราก็สามารถแบ่งเป็นเซลล์ชนิดโปรคาริโอติกและก็ยูคาริโอติกนะครับซึ่งเซลล์ชนิดโปรคาริโอติกและยูคาริโอติกนั้นพบได้ในสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะครับมันมีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเซลล์ชนิดโปรคาริโอติกนะครับเราก็จะพบในสิ่งมีชีวิตที่มีโครงสร้างเซลล์ไม่ซับซ้อนนะครับได้แก่พวกแบคทีเรียแล้วก็สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับสังเกตให้ดีว่ามันไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส นะครับ ดี เอ็น เอ นะครับก็จะกระจาย นะครับไปอยู่ในตัวเซลล์เลย นะครับ แล้วก็จะมีแฟลเจลล่านะครับในการเคลื่อนไหว นะครับ ส่วนยูคาริโอติกเซลล์นั้นก็จะเป็นเซลล์ที่ซับซ้อนขึ้นนะครับก็อยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตอาณาจักรโปรติสตานะครับเช่นโปรโตซัว ฟังไจเห็ดรานะครับ Plantae พืชต่างๆนะครับแล้วก็ Animalia นะครับก็คือสัตว์ต่างๆนะครับ นะครับเมื่อเรามาเปรียบเทียบนะครับระหว่างเซลล์โปรคาริโอตแล้วก็เซลล์ยูคาริโอตนะครับก็จะพบว่าเซลล์โปรคาริโอตนั้นมีขนาดเล็กกว่ายูคาริโอตนะครับกลุ่มสิ่งมีชีวิตของโปรคาริโอตได้แก่พวกแบคทีเรียสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับส่วนยูคาริโอตก็จะเป็นพวกสาหร่ายเห็ดราโปรโตซัวพืชแล้วก็สัตว์นะครับเยื่อหุ้มนิวเคลียสโปรคาริโอตไม่มี นะครับยูคาริโอตมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะครับ ดี เอ็น เอ นะครับลักษณะของโปรคาริโอตก็จะเป็นวงนะครับพันกันไปพันกันมานะครับส่วน ยูคาริโอต ดี เอ็น เอ ก็จะเป็นเส้นนะครับโครโมโซมนะครับโปรคาริโอตนะครับ ดี เอ็น เอ ไม่รวมกับโปรตีนนะครับส่วนยูคาริโอต ดี เอ็น เอ รวมกับโปรตีนนะครับออร์แกเนลนะครับตัวโปรคาริโอตมีแค่ไรโบโซมเท่านั้นนะครับส่วนยูคาริโอตมีไรโบโซมที่มีขนาดใหญ่กว่าแล้วก็ออร์แกเนลชนิดอื่นๆนั่นเองครับเมื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์นะครับเซลล์พืชรูปร่างค่อนข้างเหลี่ยมเซลล์สัตว์ค่อนข้างกลม ครับผนังเซลล์เซลล์พืชมีแต่เซลล์สัตว์ไม่มีนะครับแต่เซลล์สัตว์จะมีสารเคลือบเซลล์อยู่ด้านนอกแทน นะครับคลอโรพลาสต์นะครับสังเคราะห์แสงนะครับพืชมีส่วนสัตว์ไม่มีแวคิโอนะครับพืชขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับทำหน้าที่เก็บน้ำแล้วก็ธาตุอาหารนะครับส่วนเซลล์สัตว์ขนาดเล็กมองเห็นไม่ชัดเจนนะครับเซนทริโอเซลล์พืชไม่มีเซลล์สัตว์มีใช้ในการแบ่งเซลล์นะครับไลโซโซมเซลล์พืชไม่มีเซลล์สัตว์มี นะครับ ตัวอย่างนะครับสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก็คือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่มีเซลล์เป็นหน่วยพื้นฐาน สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวจะดำเนินกิจกรรมทั้งหมดในการดำเนินชีวิตเช่นกินอาหารย่อยอาหารเคลื่อนที่สืบพันธุ์นะครับได้ภายในเซลล์เดียวนั่นเอง นะครับส่วนสิ่งมีชีวิตที่มีหลายเซลล์นะครับก็จะมีการเรียงตัวของเซลล์ที่มีรูปร่างเหมือนกันทำหน้าที่อย่างเดียวกันมาอยู่ร่วมกันนะครับรวมกันเป็นเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อหลายๆชนิดที่อยู่ร่วมกันทำหน้าที่อย่างเดียวกันรวมกันเป็นอวัยวะนะครับอวัยวะหลายๆอวัยวะทำงานร่วมกันในการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเรียกว่าระบบอวัยวะนั่นเอง ครับเช่นตัวอย่างนะครับเซลล์ของหัวไหล่ตรงร่างกายก็จะเป็นเนื้อเยื่อตรงนั้นนะครับแล้วก็รวมกันเป็น อวัยวะนะครับคอยทำหน้าที่ต่างๆ นะครับ แบบทดสอบนะครับก็อยากจะให้ผู้ศึกษานะครับได้ดูว่าโครงสร้างและออร์แกเนลของเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์มีออร์แกเนลต่างกันอย่างไร นะครับนักศึกษาสามารถ เขียนข้อแตกต่างนะครับคิดถึงข้อแตกต่างของเซลล์พืชและสัตว์โครงสร้างหน้าที่ว่าแตกต่างกันอย่างไรได้นะครับให้นักศึกษาบอกข้อแตกต่างของเซลล์โปรคาริโอตนะครับที่ไม่ซับซ้อนกับเซลล์ยูคาริโอตที่เป็นเซลล์ที่ซับซ้อนขึ้นนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ ตัวอย่างนะครับเซลล์พืชผนังเซลล์มีเซลล์สัตว์ไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์เซลล์พืชมีเซลล์สัตว์ก็มีด้วยนะครับนิวเคลียสเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีด้วยกันทั้งคู่ไรโบโซมมีเหมือนกันนะครับ เอนโดพลาสมิกเรติคิลัมกอลจิบอดี้นะครับไมโตคอนเดรียแวคิโอนะครับเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ก็มีนะครับส่วนเซนทริโอเซลล์พืชไม่มีเซลล์สัตว์มีคลอโรพลาสต์สังเคราะห์แสงเซลล์พืชมีเซลล์สัตว์ไม่มีนะครับและสุดท้ายไซโตพลาซึมรวมกับไลโซโซมนะครับก็มีทั้งเซลล์พืชและก็เซลล์สัตว์